สวัสดีครัับเอาละครับก็พบกับน้องบีนะครับ
สวัสดีคร บ และผมน้องเอครับ
นะครับ พบกันอีกครั้งก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ
ครับ
ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ครอบครัวตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับในขณะนี้เราอยู่ที่บ้านใหม่ของเรานะครับ ดูบรรยากาศทางด้านหลัง นี่คือวิวขุนเขาและสายหมอกครับ ที่นี่คือที่ไหนครับพี่บี
ครับที่นี่ก็คือสวนผึ้ง Country Hill นะครับมีหลายคนที่สอบถามกันมาเยอะมากว่า
ครับ
เอ๊ะ pangam ย้ายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะครับ
อ่า ครับ
จังหวัดราชบุรีครับ
ครับและนี่คือที่ตั้งของ pangam by the Hill หรือเมืองผจญภัยแห่งใหม่ของเราครับ เราจะเริ่มมีกิจกรรมผจญภัยท้าทายขึ้นมาอีกหลายอย่างเลยเหมือนกันครับ
ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ในเฟสช่วงที่เราเริ่มต้นเนี่ย
<laughs> ฮะ
กิจกรรมตัว สองตัวแรกที่จะตามเรามาก่อนเลยนะครับ
ครับ
อย่างแรกนั่นก็คือกิจกรรม Rope Challenge ครับซึ่งด่านเชือกของเราก็จะย้ายจากที่เดิมนะครับ
ครับ
มาอยู่ที่ใหม่นะครับ
อืม
ในลักษณะที่กระชับมากขึ้น แล้วก็จะมีฐานใหม่ๆ มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะครับ ในฐานนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นความแปลกใหม่ตัวที่หนึ่งนะครับ
อ่ะครับไฮไลท์จริงๆต้องบอกว่าเป็นด่านเชือกฐานสูงแบบใหม่ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับต้องขึ้นไปเล่นกันเป็นทีมเลย
อ่า
เป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลยครับ
ครับอ่าครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับนั่นก็คือเอ่อหน้าผาจำลองของเรานะครับ
<laughs> ครับ
เรามีสถานที่ที่จะปีนหน้าผาจำลองแห่งใหม่
อ่า
ซึ่งวิวสวยกว่าเดิมนะครับวิวสวยกว่าเดิมครับ
ครับ
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าผานิดนึง ไหนๆเราย้ายบ้านแล้วเราก็ถือโอกาสเอ่อปรับปรุงเอ่อ
แปลงร่างซะหน่อยเนาะ <laughs> ครับก็เรียกว่าเอ่อเป็นเอ่อหน้าผาบรรยากาศแบบเดิมๆนะครับ
ใช่ให้สวยขึ้นนะครับ
ในทำเลที่สวยงามใหม่นะครับ
ครับ
อ่าอย่างที่สามครับพี่บีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อย่างที่สามนะครับก็คือว่าเอ่อทำไมถึงต้องเป็นที่สวนผึ้ง Country Hill นะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้พบเราได้พูดคุยกันเนี่ยเราพบว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความคล้ายกันหลายอย่าง
อืม
อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ว่ามันมันมีความคล้ายกันลักษณะของห้องพักลักษณะของที่เจ้าของลงมาดูแลกันเองความกันเองนะครับ ผมก็เชื่อว่าบ้านใหม่แห่งนี้เนี่ยเอ่อก็น่าจะเป็นที่ต้อนรับของพี่ๆนะครับ
ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่สัมผัสบรรยากาศของบ้าน pangam จะสัมผัสสิ่งเดียวกันได้กับที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
เป็นยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาพบกันกับเรานะครับ แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เองที่นี่ครับ
ครับ แล้วก็พบกันเร็วๆนี้นะครับขอบคุณมากคร
ครับ ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ